ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน อาตมาภาพได้กล่าวถึงเมืองไทยป่วนป่วยเราต้องช่วยกันรักษา ได้กล่าวถึงวิธีการรักษามาหลายอย่างแล้ว คือการรักษาอะไรก็แล้วแต่มันไม่ใช่รักษาอย่างเดียว มันต้องมีกระบวนการในการรักษา สิ่งที่จะรักษาประเทศไทยต่อไปไม่ให้โรคมันกำเริบ ให้เมืองไทยเราป่วยคือหยุดพร่ำว่าฝ่ายตนเองเป็นผู้จงรักภักดีหยุดเสียทีเถอะท่าน ไอการที่ดึงสถาบันลงมาว่าตนเองเป็นฝ่ายจงรักภักดี แล้วไปกดทับคนอื่น หยุดซะได้แล้ว เพราะเราคำว่าจงรักภักดีของเราเนี่ยไปโจมตีคนอื่น แล้วฝ่ายได้เปรียบมันก็มีเครื่องมือในการโจมตี ตามที่จริงจะ ดึงเอามาแล้วเนี่ยเอามาทำประโยชน์ตนเองเอามาสร้างภาพลักษณ์ตนเองหรือท่านจงรักภักดีจริงๆหยุดใส่ร้ายป้ายสีสถาบันไอ้ที่ใส่ร้ายป้ายสีสถาบันก็หยุดซะเถอะเห็นไหมเสมอกันแล้วใช่ไหมท่าน อย่าจับประเด็นผิดนะท่านนะ อาตมาได้เป็นธรรมที่สุด ถ้าไอ้สองพวกนี้หยุดกันได้นะท่านนะมันสงบลงเลยท่าน แต่ถ้าวันไอ้พวกแรก นะดึงเอาสถาบันลงมาใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น ไอ้คนอื่นมันทนไม่ไหวมันโดนนั่นทางกฎหมายมันก็สาดใส่พระโถสถาบันท่านทำอะไรให้เรา ท่านก็เขาท่านมาพระองค์ท่านทั้งหลายเนี่ยตั้งแต่บรรพชนมาเนี่ยท่านมาทำร้ายประชาชนตรงไหน แต่มันมีพวกที่ดึงเอาลงมาเล่น เพราะรู้แก่ใจว่าคนไทยรักสถาบันพระกษัตริย์ เมื่อเอาข้อหาไม่จงรักภักดีไปยัดให้ใครเนี่ย ฝ่ายนั้นจะถูกเกลียดชังถูกบดขยี้ มันก็มีการโต้กลับ แล้วต้องตรวจสอบดูใครอ้างสถาบันไปแสดงความจงรักภักดีนะด้วยการบดขยี้คนอื่นนะต้องเรียกมา อาตมาบอกแล้วอย่าทำเพิกเฉย อย่าทำเพิกเฉย เหมือนไอ้เด็กวัดเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์เจ้าวาด ที่ไปด่าพระด่าเณรอย่างเงี้ย พระที่สุดเขาเกลียดเจ้าอาวาสสิท่าน เขาก็เล่นงานเจ้าอาวาสบ้างละ เพราะฉะนั้นหยุดพระบางฝ่ายตนเป็นฝ่ายจงรักภักดีเป็นผู้จงรักภักดีหยุดใส่ร้ายสถาบัน หยุดทะเลาะกันสักพัก ลองเลิกทะเลาะกันสัก3 เดือนหุบมาขอโทษไปสงบปาก สัก3 เดือนสิไม่ต้องพูดอะไรกันเลยท่าน ตั้งหน้าตามตาไปประเทศไทยจะมีอาการดีขึ้น